ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงป่าปริวาสกรรมแล้วนะครับ วัดหนองบัวทองนี่ครับสหธมิตรของผมครับ มาแต่อำเภอบ้านกวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ก็จะติดชายแดนนู่นแหละครับ ชายแดนประเทศกัมพูชาแหละครับนี่ครับ นี่ครับ นี่คือพาหนะท่านครับ นี่ครับไม่ได้เจอกันเกือบสองปีแล้วนะครับ นี่ผมกำลังจะกางเต็นท์นะครับ นี่ครับ นี่คืองานปริวาสกรรมวัดหนองบัวทองนะครับ ตำบลบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม
นี่เอาเอาลงลงลง
นี่ครับฝนตกพอดีเลยครับ นี่ครับมาแต่อำเภอบ้านกวดสหธมิตรครับผม นี่ครับ นี่กลางกดเสร็จพอดีเลยครับผมนี่ นี่ของพระอาจารย์สมบัติฐานิโยเนาะ นี่ ของฝากจากบ้านกวดนี่ครับนี่คือขากล่องครับผม <laughs> นี่ก็กดผมนะครับ นี่ ฝนก็ตกพอดีแต่แดดก็ออกนะครับ นี่ครับ ก็อยู่ง่ายๆแบบนี้แหละครับ นี่คือวัดหนองบัวทองนะครับงานปริวาสกรรม นู่นห้องน้ำครับนี่ของหลวงปู่เสือครับนี่ มาแต่อำเภอนาดูนนะครับนี่ มหาสารคาม ก็จะอยู่กันแบบนี้คือนี่คืออาจารย์กรรมนะครับ อยู่กันแบบนี้ครับผม ก็ตีระฆังอนัตตสัญญาณแล้วก็จะไปนำพาปฏิบัติในช่วงบ่ายนะครับ นำพาปฏิบัติ ทำในช่วงบ่ายพาพระ
ผู้ที่รับ
ปริวาสกรรมแล้วก็
ก็พอใจที่จะรับ
อุบาสกอุบาสิกาครับผม
ทั้งสองฝ่ายก็เรียกว่า นี่มีอุดมคติ กลมกลืนซึ่งกันและกันเหมาะสมกับการฟังธรรมะ หรือเหมาะสมกับการฉะนั้นอาตมาจึงให้เตือนใจว่าวันนี้เป็นวันุที่สำคัญ
สาธ
อนุตตโรปุริสสิเนตัง พุทโธ ธัมมานุสติ ทานังวันทามิตังสิเรนะหัง พุทธัสสะ มิกิสโร พุทโธ ตุหัสสะตาตาจวิทาตาจหิตัสสะเม พุทธาเสวะสุโพธิตัง นาทิเต นะสัจวัตเทนะวัตเตยังสัตตุสาสเน พุทธังเมวันธนายะยังบุญญังปัสสุตังอิทายาเมมเหสุงต สเตชะสา กายเนะวาจายะเจตสาวา พุทเทอุปามังปตามยายัง พุทโธปฏิคันหตุอัจยันตัง กาลันตะเรสังวริโตปะพุทเท
หันธรรมยามีประโยชน์ สิ่งที่จะเกิดประโยชน์มากแก่เราก็ขณะมีชีวิต มีชีวิตเท่านั้นแหละที่มีประโยชน์ เราจะทำเราจะคิดเราจะประพฤติอย่างไร ก็ได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์เพราะเรามีชีวิต ถ้าเราหมดชีวิตแล้ว ก็หาประโยชน์อะไรไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าประดุจดังท่อนฟืน ไม่มีประโยชน์แต่ฟืนมันยังมี ไปติดไฟหุงต้ม แกง หรือก่อไฟ อย่างอื่นๆก็ได้ทุกขณะแต่ฟืนมันยังมีประโยชน์ เพราะฉะนั้นมนุษย์เรา ไม่ว่าบุคคลใดใครคนหนึ่ง ขอโทษเลวระยำที่สุดก็คือมนุษย์ มนุษย์ ประเสริฐที่สุดก็มนุษย์ ไม่ประเสริฐคือหาคุณค่าอะไรไม่ได้ก็มนุษย์ เพราะฉะนั้นในขณะที่เรายังมีชีวิตหลงเหลืออยู่ เราและท่านทั้งหลายไม่ควรประมาท รีบทำคุณงามความดีเอาไว้ เพราะสิ่งที่เราแสวงหาเช้าเย็นจนค่ำ บางทีกลางค่ำกลางคืนดึกดื่นก็ยังแสวงหา เช่นมีทรัพย์สินเงินทองเป็นต้น สิ่งเหล่านี้เมื่อเราละจากโลกนี้ไปแล้ว สิ่งเหล่านี้ก็ไม่ได้ติดตามตัวเราไป ได้แม้แต่น้อยนิด ถ้าหากว่าเราประมาท เราไม่เคยได้กระทำอะไรเลย
เช้านี้ ผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโยอยู่ที่วัดหนองบัวทองนะครับ ตำบลบัวทอง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมนี่ ป่าปริวาสกรรมนะครับ นี่คือช้างสามเสียนนะครับ พระพรหมนั่งอยู่ด้านบนครับบนหัวช้างครับนี่ ช้างสีเงินกับช้างสีทองนะครับนี่ครับ สวยงามมากครับ นี่เส้นทางนี้จะไป เส้นทางนี้จะไปอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์นะครับหรือว่าจะไปสนามบินแล้วครับไปจังหวัดมหาสารคามไป จังหวัดร้อยเอ็ดขอนแก่นได้ครับนี่ทางนี้ครับกาฬสินธุ์ไปได้ครับ ครับ นี่หมอกลงนะครับหมอกลงหมอกลงจัดแล้วครับ เพราะฝนตกเมื่อคืนนี้ทางด้านนี้จะไปบุรีรัมย์นะครับไปสระแก้วไปปราจีนไปกรุงเทพมหานครได้ครับทางด้านนี้ นี่คืองานปริวาสกรรมครับผม นี่คือเข้ามาด้านในวัดนะครับนี่ครับ ด้านในวัดจะมีต้นไม้มากครับมีร่มไม้ร่มไม้เขียวชอุ่มครับ หน้านี้ฝนตกมาแล้วครับนี่ครับสะอาดสะอ้านครับเป็นทางปูนนะครับ นี่ครับ นี่คือด้านในนะครับนู้นผมพักอยู่ด้านนู้นครับ ปักกดทางด้านนู้นครับคืออาจารย์กรรมนะครับนี่ครับ อาจารย์กรรมอยู่นะครับก็ปักกดอยู่ในนี่แหละครับ นอนเหมือนลูกกำครับไม่ได้อยู่ในกุฏนะครับไม่ได้อยู่ในชายคา นี่คือด้านในวัดนะครับ นี่ครับจะอยู่ด้านในนี่ครับก็จะมี กางเต็นท์อยู่นะครับพระอาจารย์กรรมนี่ครับอยู่เป็นจุดเป็นจุดครับนู่นเต็นท์ผมอยู่ด้านในนู้นครับ ด้านนู้นครับ นี่ก็คือห้องน้ำครับ นี่ครับนี่คือปกติจะเดินจงกรมรับอรุณตรงนี้นะครับ ถ้าฝนไม่ตกแต่ตอนนี้ฝนตกก็คือให้ลูกกำออกมารับอรุณเองครับนี่ครับ ก็จะมีอาจารย์กรรมอยู่เป็นจุดเป็นจุดนะครับนี่ครับ ก็โดนฝนฝนบ้างน้ำค้างบ้างยาคูครับ
เช้านี้มีข้าวต้มจะเป็นธรรมดาครับผม
ถ้วยหนึ่งครับ แต่ตักมาเยอะหน่อยแต่มัน มีน้ำนะครับเป็นข้าวต้มในป่าปริวาสกรรม
เช้านี้
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่นะครับพฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดหนองบัวทองนะครับ ตำบลบัวทอง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ผมมาจากอำเภอแคนดงเมื่อวานนี้ครับ มาจากงานปฏิบัติธรรม แล้วก็ เสร็จจากงานปฏิบัติธรรมของพระอาจารย์บุญทนมหาวีโร ที่วัดป่าประชาแสนสุข ตำบลสะบัวอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ สิบเก้าถึงยี่สิบสาม พฤษภาคม แล้ววันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ผมก็เดินทางเข้ามาเลยครับอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อมาร่วมงานปริวาสกรรมครับ ที่วัดหนองบัวทองนะครับ ตำบลบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ของพระครู ปทุมธรรมานุรักษ์นะครับหลวงพ่อพระครู ปทุมธรรมานุรักษ์ซึ่งเป็นเจ้าวาดวัดหนองบัวทอง รองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโยก็ได้นำพาอุบาสิกาสองท่านนะครับ คือโยมแม่หมวย แล้วก็โยมแม่ลำไพครับสถิสศิวิมลนะครับรัตนสศิวิมล ที่ว่าไปปฏิบัติธรรมกับผมนะครับเป็นประจำนะครับ เดินทางมาร่วมงานปฏิบัติธรรมที่นี่ครับงานปริวาสกรรมแต่สำหรับญาติโยมเรียกว่าปฏิบัติธรรมนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ช่วงเช้าๆนะครับประมาณหนึ่งโมงกว่าๆปฏิบัติธรรมช่วงเช้า แต่ผมรับผิดชอบช่วงบ่ายนะครับมาถึงก็ได้นำพาปฏิบัติธรรมในช่วงบ่าย งานปริวาสกรรมก็คือให้ พระคุณเจ้า ได้มาเข้าอยู่กรรมแล้วครับ ก็เรียกว่าชำระล้างอาบัตินะครับ ก่อนที่เราจะเข้าพรรษาหรือว่าบางทีบางรูปบางท่านอาจจะติดอาบัตินะครับ อาบัติสังฆาทิเศษหรือว่าปาจิตตีทุกกฎได้หมดครับมาเข้าปริวาสกรรมได้หมดหรือว่าบางรูปบางท่านไม่ติดอาบัติเลยนะครับ แต่ก็มาร่วมกันปฏิบัติธรรมเป็นหมู่เป็นคณะเหมือนที่ผมได้ เออ พูดในวิดีโอไปหลายวิดีโอนะครับ แล้วก็ที่ว่ามีโยมหรือว่ามีมีพระนี่แหละไม่แน่ใจนะครับมามาคอมเมนต์ว่า พระที่ดีต้องอยู่วัดนะครับพระที่ชั่วต้องมาปริวาสกรรมคือติดอาบัติชั่วนะครับ พระพระที่ไม่ดีคือมาอยู่ปริวาสกรรม แต่ผมจะไม่ใช้คำพูดแบบนั้นนะครับผมพูดไปหลายครั้งแล้วว่าพระมาเข้าอยู่ปริวาสกรรมผมสนับสนุนครับผมยกย่องครับ พระที่ติดอาบัติบ้างไม่ติดอาบัติบ้างแต่มาเข้าปริวาสกรรม แต่ถ้าพระบางรูปบางท่านติดอาบัติแต่ไม่มาเข้าปริวาสกรรมเลย ก็มีเยอะแยะไปครับ ต่างคนต่างมุมมองนะครับคนเรามุมมองไม่เหมือนกัน แต่ว่าท่านไหนพูดผมก็ไม่ไปติไม่ไปตำหนิท่านนะครับ เออแต่ว่าผมก็จะอธิบายให้ฟังนะครับ คือมุมมองของผมเป็นแบบนี้ครับ เพราะผมเอาตัวผมตัวตั้งนี่แหละครับว่าผมชอบอยู่ปริวาสกรรม แล้วก็ไม่ติดอาบัติครับผมก็มาเข้าปริวาสกรรมหนึ่งครับ คือได้มนต์ครับสวดมนต์นะครับสวดมนต์ปากเปล่านะครับธรรมจักรกัปปวัตนสูตรธรรมนิยาม พระศาสนัย หรือว่าจะเป็นเจริญพุทธมนต์ฉบับเต็มนะครับไม่รัดไม่ตัดเอาเลยครับเอาทุกบท ปากเปล่าครับ ไม่ต้องมาพูดถึงว่าถวายพรพระอะไรครับอันนี้คือธรรมดาครับ นี่ครับ หนึ่งเลยครับคือได้มนต์ สอง ได้สมาธิได้เดินจงกรมเป็นหมู่เป็นคณะ เออแล้วก็นั่งสมาธิเป็นหมู่เป็นคณะแล้วก็มารู้จักกฎระเบียบมารู้จักการให้มารู้จักการ เขาเรียกว่าลดกิเลสครับละกิเลสหรือว่าไอ้ทิฏฐิมานะของเราครับในจิตในใจของเราครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับมาปริวาสกรรมได้หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ ที่แน่ๆเลยครับต้องได้แน่นอนคือมารครับ มารผจญครับ เจอมารเจอทั้งการกระทำทั้งคำพูดครับ การตำหนิติเตียนครับ พูดว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้ครับการตำหนิของคนครับ ไม่เหมือนกันครับเพราะคนบาปคนบุญมันต่างกันครับ สัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิต่างกันครับ รู้ผิด รู้ถูกต่างกันครับ บุญบาปต่างกันครับผมมันต้องมีค่าเขากันไปครับ <laughs> เออ เช้านี้ก็มีฝนครึ้มมานะครับฝนตก ผมก็มากางกบกางเต็นท์มีหลวงปู่สิงห์หลวงตาสิงห์ครับมีที่มาจากอำเภอบ้านกวดนะครับ ก็มาช่วยผมกางเต็นท์นี่แหละครับ ก็ สาสมิตรทางอำเภอบ้านกวดครับท่านก็จัดงานปริวาสกรรมเหมือนกันนะครับแต่ตัดจัดช่วงเดือนมกราคมผมก็ไม่ได้ไปช่วยท่านเนาะ นี่แหละครับ คืองานปริวาสกรรมครับเต็นท์ผมนะครับ กดผมนะครับหลวงปู่เสือกับพระอาจารย์เขียวนะครับจาก อำเภอปักธงชัยนครราชสีมาหลวงปู่เสือจากอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ มานั่งสนทนา ที่กฎของผมครับที่เต็นท์ของผมครับผม คราวนี้ครับผม ป่าปริวาสกรรมนะครับ ภัตตาหารเพลวันนี้นะครับ ก็ ไม่ต้องเยอะครับนี่ครับขนาดนี้ครับ ภัตตาหารเพลที่ ป่าปริวาสกรรมวัดหนองบัวทองนะครับ นี่ครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิเนวาทวายานมัทายานมันธนายานวิโภสนายะยาวะเทวาอิมาสกายาสติติยายามปนายาวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายะเอเตปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ ยานตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะพาสุวิหารโรจาติ นี่ครับก็ตักอาหารมาฉันที่กฎที่ซุ้มนะครับนี่ของของหลวงตาสิงห์ครับ แล้วนู่นหลวงปู่เสือครับ หลวงปู่เสือครับนี่ครับของผมครับ
เออทำไม
นี่ของจานช้างนี่โอ้มีน้ำเย็นมาด้วยเออขนมเหมือนกันเลยนี่ บ้านกวดนะหน้าบ้านกวดของจานชานครับเออสาธมิตรผมนะครับ นี่ครับ ปฏิบัติธรรมตอนบ่ายร่วมกันนะครับเพราะว่าลงไปครับ
ตะวันมา
เออสองคนเราครับผม
ลงไปแวะหาเลย
อ่า นี่ครับต่อไปเป็นการฉันภัตตาหารเพลครับผม ขออนุโมทนาบุญ กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกท่าน ศรัทธาญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาโยมแม่ชีน้องสามเณร ที่ได้มาร่วมกันทำความเพียรเพื่อเผากิเลส คือการอยู่ปริวาสกรรมของคณะพระสงฆ์พระปริวาสกรรม และ ปฏิบัติธรรมของอุบาสกอุบาสิกาโยมแม่ชี และศรัทธาญาติโยมจากทางบ้านได้มาร่วมกันทำบุญตักบาตร แก่คณะสงฆ์หมู่ใหญ่ แล้วก็นักปฏิบัติธรรมของเรา บุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ เราสั่งสมคุณงามความดี สุโขบุญยสอุจโย การสั่งสมบุญย่อมนำสุขมาให้ แก่กายแก่ใจของเรา และส่งต่อไปถึงญาติมิตรของเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ลูกหลานของเรา บางคนก็สนับสนุนจตุปัจจัยเพื่อมาเปลี่ยนเป็น ภัตตาหาร เช้าเพลหรือว่าน้ำปานะ เป็นสิ่งที่ดีนะครับ สั่งสมคุณงามความดีต่อไปเรื่อยนะครับ อขอโมทนาบุญนะครับผมพระอาจารย์สมบัติฐานิโยและโยมแม่หมวยและโยมแม่ลำไพนะครับที่มาด้วยกันครับ อนุโมทนาสาธุ